ค่ะก่อนที่เราจะไปวัดสัญญาณชีพเราก็จะต้องล้างมือให้สะอาดนะคะเวลาที่ใช้แอลกอฮอล์เจลล้างมือเนี่ยต้องรอให้แอลกอฮอล์เจลแห้งก่อนค่อยไปดูแลหรือว่าสัมผัสผู้รับบริการนะคะอันนี้เราจะวัดปรอททางปากด้วยปรอทแบบธรรมดาก่อนนะคะอาจารย์ขานี่ค่ะอันนี้เนี่ยปรอทที่ใหม่เนี่ยเราจะปรอทสะอาดอยู่แล้วนะคะเราสามารถที่จะหยิบขึ้นมานะคะแล้วก็หยิบอันนี้ก็คือสำลีชุบน้ำต้มสุกนะคะเราตรวจสอบว่าปรอทอยู่ต่ำกว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
35 องศาเซลเซียสหรือเปล่านะคะถ้าปรอทอยู่ต่ำกว่า 35 องศาเซลเซียสแล้วเราก็ไม่ต้องสลัดปรอทค่ะแต่ถ้าเกิด อาจารย์ขากรณีที่ปรอทมันอยู่สูงกว่า 35 องศาเซลเซียสเราต้องทำยังไงก่อนคะ
สลัดเบาๆค่ะ
ค่ะขั้นตอนแรกเนี่ยเราเช็ดเพื่อหล่อลื่นนะคะไม่ให้ปรอทเนี่ยติดที่ริมฝีปากหรือเพดานคนไข้ทำให้คนไข้สุขสบาย
เช็ดจากปลาย
การหล่อลื่นเนี่ยเราจะเช็ดจากปลายกระป๋อง
ส่วนปลาย
นะคะมาที่มือจับ
ค่ะ
ดูว่าไม่มีสำลีติดอยู่ที่ปรอทนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ คุณป้าคะเดี๋ยวขออนุญาต
เดี๋ยววัดประหลอดทางปากนะคะอ้าปากนะคะ
วัดทางปากนะคะเดี๋ยวอ้าปากนะคะสอดใต้ลิ้นด้านข้างนะคะเพราะว่าตรงกลางเนี่ยจะมีผนังกั้นลิ้นจะทำให้ผู้รับบริการไม่สุขสบายนะคะ
ค่ะ
คนไข้ปิดปากสนิทแล้วเนี่ยถ้าเราดูว่าคนไข้เกร็งเกินไปนะคะเราอาจจะช่วยคนไข้จับนะคะจับปรอทอยู่แบบนี้เสร็จแล้วในขณะที่เราวัดปรอทเนี่ยการวัดอุณหภูมิทางปากเราใช้เวลา2นาทีเราก็จะจับชีพจรไปด้วย1นาทีแล้วก็นับอัตราการหายใจไปด้วย1นาทีนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น2นาทีพอดีเมื่อครบ2นาทีเราถึงเอาปรอทออกจากปากนะคะคุณป้าคะแล้วขออนุญาตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครบเวลา2นาทีแล้ว คุณป้าอ้าปากขึ้นนะคะอันนี้เนี่ยเราจะไม่ดึงปรอทออกมาเลยเพราะว่าเป็นไงคะ เป็นการให้เกียรติคนไข้แล้วก็ลดการเกิดการระคายเคืองหรือการเกิดแผลนะคะ
เวลาเช็ดประหลอดที่ออกจากปากเราจะเช็ดจากด้านมือเราไปนะคะ
ค่ะ
แล้วออกมาส่วนปลายครั้งสุดท้ายแล้วทิ้ง
อาจารย์ขออนุญาตนะคะเวลาที่เราเช็ดปรอทจะเห็นว่าอาจารย์อัชราเนี่ยจะจับปรอทในแนวระนาบนะคะเพราะว่าถ้าเราจับปรอทในแนวระนาบค่าปรอทที่เป็นอุณหภูมิของร่างกายคนไข้ก็ยังอยู่ในปกติแต่ถ้าเราทำปรอทดิ่งลงนะคะค่าปรอทมีโอกาสที่จะลดต่ำลงตามหลักแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะเพราะฉะนั้น
นี่เราอ่าน
ทำไมต้องเช็ดหลังจากออกจากปากคนไข้เพื่อไม่ให้คราบน้ำลายต่างๆเนี่ยค่ะบังปรอทนะคะแต่แล้วเวลาที่จะดูอันนี้แสงสว่างใช่ไหมคะเราหันหลังให้แสงสว่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
แล้วก็ยกระดับสายตานะคะ
ค่ะ
ยกระดับสายตาเราก็จะเห็นปรอทสีเงินอันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่คะอาจารย์
36.5 ค่ะ
ปกติไหมคะค่าอุณหภูมิปกติเนี่ยเท่าไหร่นะคะอาจารย์
ปกติค่ะ ให้ 36 ถึง 37.5 ค่ะ
37.5 นะคะซึ่ง 37.5 ก็จะเริ่มมีไข้ต่ำๆนะคะแต่ก็ต้องดูถึงว่าคนไข้เนี่ยอยู่ในที่ร้อนไหมถ้าอากาศข้างนอกร้อน
ค่ะ
37.5 ก็อาจจะเป็นอุณหภูมิที่ปกติได้นะคะอันนี้เนี่ยหลังจากที่
สกปรกก็ไปล้าง
เสร็จแล้วนะคะสำลีก้อนนี้สกปรกแล้วเอาทิ้งค่ะอาจารย์ขาทิ้ง นะคะ ใช้สำลีชุบน้ำสบู่นะคะก็คือเวลาเช็ดเนี่ยให้เช็ด ต้องพันลงไปค่ะนะคะแล้วเสร็จแล้วเอาไปล้างน้ำสะอาดนะคะ ค่ะหลังจากที่เราล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะเราก็จะเช็ดประหลอด ให้พร้อมใช้ในครั้งต่อไปเราก็จะเช็ดจากที่เราจะต้องเป็นไงคะสะอาดที่สุดก่อนค่ะก็เช็ดจากปลายกระเป๋าขึ้นมานะคะ
อืม
หลังจากเช็ดเสร็จแล้วเนี่ยเราตรวจสอบก่อนนะคะว่า
อ่า
นะคะเราตรวจสอบว่ามันต่ำกว่า35ไหมเพื่อการพร้อมใช้อันนี้มันอยู่ที่36 กว่าใช่ไหมคะเราก็สลัดนะคะ สลัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บใส่ นะคะใส่กล่อง เพื่อที่จะให้ใช้ในครั้งต่อไป เดี๋ยวอาจารย์จะขออนุญาตสอนญาตินะคะในการวัดประหลอดทางรักแร้ถ้าที่บ้านมีเครื่องวัดแบบดิจิตอลใช่ไหมคะค่ะเราซื้อไปนะคะ ก็ดูว่าพร้อมใช้ไหมนะคะเลขก็จะขึ้นแบบนี้ นะคะ
ค่ะ
ในการวัดทางรักแร้เนี่ยเราใช้สำลีแอลกอฮอล์นะคะ คุณป้าคะเดี๋ยวขออนุญาตสอดที่รักแร้นะคะขออนุญาตนะคะแยกออกนิดนึงค่ะค่ะ ก็เอาแขนแนบลำตัวนะคะถ้าจะให้สุขสบาย คุณป้าก็เอาแขนวางบนหน้าอกนะคะ เครื่องแบบดิจิตอลเนี่ยเวลาเราวัดถ้าได้ค่าแล้วเดี๋ยวเครื่องจะดัง
เครื่องจะดัง
ค่ะ อันนี้
ดังแล้ว
แปลว่าแปลผลได้แล้วนะคะขออนุญาตนะคะเอาแขนออก อันนี้อาจารย์จะอ่านค่า 36.4 องศาค่ะคุณป้าลองดูนะคะลองค่ะเพราะนั้นพอเราที่ใช้เสร็จเราก็ใช้สำลีแอลกอฮอล์เช็ดนะคะแล้วก็เก็บอันนี้ง่ายไหมคะเดี๋ยวขออนุญาตให้
ค่ะ
ญาติลองวัดนะคะกลับไปบ้านจะได้ทำได้
ข้างนู้นก็ได้
ค่ะวัดข้างนู้นได้เลยค่ะขออนุญาตค่ะคือเวลาส่งของเราก็จะไม่ข้ามตัวคนไข้นะคะเป็นการให้เกียรติคนไข้นะคะก่อนที่อาจารย์จะเก็บเนี่ยอาจารย์เช็ดทำความสะอาดให้แล้วใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
พี่คำปั่นซึ่งเป็นญาติคุณป้าสุวรรณสามารถใช้ได้เลยค่ะยังไม่ต้องเช็ดเพราะว่าเราเช็ดไปแล้วถูกไหมคะแล้วเราก็จะเช็ดอีกทีตอนเก็บโอเคไหมคะ
เราเช็ดไปแล้วไม่ต้องฉีดแล้วค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้ค่า
เราขาไปเลยค่ะ
88.8 เรียบร้อยค่ะเชิญค่ะ
เข้าไปตรงอุ้งรักแร้
ค่ะตรงรักแร้เลยค่ะ
นี่นะคะ
ใช่ค่ะ คือตำแหน่งในการวัดทางรักแร้เนี่ยในกรณีนี้เนี่ยผู้รับบริการท่านไม่ได้ผอมมากเราสามารถวางตรงกลางรักแร้ได้เลยนะคะแต่ถ้าผู้รับบริการผอมมากเนี่ยเราวางตรงกลางขยับขึ้นมานิดนึงแล้วก็วางแขนบนหน้าอกจะทำให้แขนแนบชิดมากกว่าอันนี้เป็นไงคะ
สัญญาณ
สัญญาณดังแล้วใช่ไหมคะ
อืม
เชิญค่ะ
เท่าไหร่คะ
อ่านค่าสิคะ
แค่ 36.7 ค่ะ
36.7 ค่ะนะคะขออนุญาตค่ะอาจารย์ขออนุญาตดูนิดนึงค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ รักแร้ข้างนู้นร้อนกว่า
อ๋อถูกต้องค่ะเก่งมากเลยค่ะ คือบางครั้งเนี่ยเราไม่มีปรอทดิจิตอลเนาะเราสามารถใช้ปรอทธรรมดาก็ได้ซึ่งราคาก็ถูกแล้วก็ค่าก็เที่ยงตรงเหมือนกันนะคะเราก็เตรียมปรอทคือปรอทเป็นอันเดียวกับที่ใช้วัดทางปากแล้วก็ทางรักแร้นะคะ เตรียมปรอทแล้วก็ใช้สำลีถ้าเราอยู่ที่บ้านก็ใช้สำลีสะอาดธรรมดานะคะเราตรวจสอบดูนะคะต่ำกว่า35ละเราก็สามารถที่จะวัดได้เลย คุณป้าคะเดี๋ยวขออนุญาตวัดไข้นิดนึงนะคะเดี๋ยวจะวัดทางรักแร้นะคะ ตอนนี้ ขออนุญาตนิดนึงค่ะ ก็คืออันนี้ไม่ร้อนไม่ชื้นแล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไรมาเนาะค่ะแล้วก็วางบริเวณตำแหน่งกลางรักแร้นะคะ ค่ะแล้วก็ แนบให้สนิทนะคะ ในการวัดอุณหภูมิค่ะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ผู้ดูแลเนี่ยจะได้ส่งผ่านกำลังใจให้คนไข้ด้วยนะคะเราก็สามารถที่จะไหมคะจับมือไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการช่วยให้รู้สึกว่าอบอุ่นมากขึ้นนะคะ พี่คำปั่นช่วยจับเวลาสิคะวัดทางรักแร้เนี่ยโดยทั่วไปเราใช้เวลากี่นาทีนะคะอาจารย์อัชรา
1 ถึง 2 นาที 5 ถึง 10 นาที
ประมาณ ไม่เป็นไรอันนี้ตอบแบบดิจิตอลแบบดิจิตอลเนี่ย1 ถึง 2ถูกค่ะ
เนี่ยให้ 10
อันนี้ตอบแบบอันนี้แบบใช้ธรรมดานะคะประมาณ
10 นาที
5 นาทีนะคะ5นาทีถ้า
10 นาที
ค่าที่วัดทางรักแร้เนี่ยเราจะบวกค่าเพิ่มอีกประมาณ 0.5 องศาเซลเซียสนะคะค่าที่คลาดเคลื่อนนะคะ คุณป้าคะเดี๋ยวจะเอาปรอทออกนะคะ ยกมือออกนะคะแล้วก็ค่อยๆจับปรอทออกเราไม่ดึงออกมาทันทีนะคะ เวลาที่เราจับเนี่ยเราจับในแนวระนาบเหมือนเดิมนะคะสำลีก้อนเดิมเราใช้เช็ดจาก นะคะ
ลงล่างไปปลายกระเป๋า
ปลายนิ้วมือไปที่กระเป๋านะคะที่สะอาดไปที่ สกปรกนะคะแล้วเราก็ดูนะคะ ก็คือหันหลังให้แสงดูอันนี้ก็ 35.7 บวกอีก 0.5 เป็นเท่าไหร่คะอาจารย์
36.2
ค่ะค่ะ 36.2 ถูกต้องค่ะค่าอุณหภูมิปกตินะคะพอเสร็จแล้วการทำความสะอาดก็เหมือนกับการทำความสะอาดปรอททางปากเลยค่ะ
ก็ เอาไปล้าง
อาจารย์คะนะคะก็นะคะเราใช้นิ้วมือข้างนี้ นะคะ ก็การทำความสะอาดเนี่ยเวลาที่เราเช็ดทำความสะอาดเราก็จะเช็ดจากที่สะอาดไปสกปรกนะคะเพื่อที่จะไม่ทำให้เกิดการปนเปื้อนเชื้อเวลาเช็ดเนี่ยให้เช็ดหมุนวนนะคะจากข้างบนลงข้างล่าง นะคะ เสร็จแล้วก็ไปล้างน้ำเปล่าใช่ไหมคะแล้วก็มาเช็ดหมาขั้นตอนเดียวเหมือนกับการวัดทางปาก
วัดทางปากค่ะ